สวัสดีครับคุณผู้ชม ไปการ reaction ครับโอ้โห โอ้โห ครับ Skibidi ที วี Defense บิ๊ก ผมจะ react สองคลิปเลยเพราะคลิปมันยาวไงยอดวิวเท่าไหร่เนี่ย ไปดูเลยครับ ดูสองคลิป ขอลดเสียง ไอ้ตัวนี้ อินโซแลนต์ อินโซแลนต์ ดีเลเซอร์ได้ นี่ ออฟแลนด์ ออฟดูม นี่ ตัวโกงสุด แกนกลางไอ้ตัวนี้คือไอ้เนอร์คอเอง รู้ ดูชื่อได้ กูรู้ชื่อมัน เราดูไว้ก่อน ปัก ปัก มีมเสียม <laughs> มีเสียมดิน เฮ้ย มันขยายใหญ่ขึ้น ขยาย สภาพ โลนลาวา โดนลาวาเนี่ยครับ มีภาพ นี่ บอสนะครับ คือ บอสไฟเลยเนี่ย เดี๋ยวก็ดู อี พี สิบ นี่ อี พี สิบ โอ้โห มึงดูไงเนี่ย ชาร์จ โอ้ ไอตัวมันตัวมันตัวบ้าไงเหี้ย แอดสองคลิป ยิงเกงกลางได้ โอ้ลดเสียงเพิ่มเสียง โอ้ยเฮียดัง ดีแต่สิทธิ์เฮีย ระเบิดทั้งคู่ เรียบ วาร์ปไปเลยขโมย แล้วต่อมาเดี๋ยวดีแอดช่องอื่นดีกว่าครับ ต่อมาช่องออนแซมเลยครับ ออนแซม ทำแอนิเมชันดีอ่ะ นะครับ แอด โอ้โห ดูหน้าตา โอ้ โอ้โห อินเซเตอร์ กูไม่เพขี้
It's always my fault.
กูไปภาษาอังกฤษแหละสหรัฐอเมริกา กูแปลภาษาอังกฤษเลย
It's always my fault.
อืม ที่ โอ้โห อ่าที่เราตอบเราที่เมนอ่ะที่ผมเมนเอง นี่ W What E Bliss เท่ เซเตอร์มัน ตัวโกงอ่ะ ไอเจดชินตัวโกงไอสัตว์เนี่ย โอ้โห หมดทำลาย มาเฟีย อย่าไปตบหน้าไอ้มาเฟียเนี่ย โดนหมดอ่ะ เนี่ย เรียบร้อย เรียบร้อยมันคอ เรียบร้อย ขอขี้ ข้ากลับมาแล้ว มอสตรีเฮ้ย โอ้โห อ่าถึงก็มีพาสองต่อ ตอนนั้นเนี่ยช่องเก่าใช่ไหมตอนเนี้ยตอนนั้นมันเก้าสิบหลักสิบครับตอนเนี้ยร้อย sub แล้วเดี๋ยวก็ติดตามไปเยอะเลย กดติดตามกด subscribe ครับกด subscriber กดไลค์ด้วยฝากคอมเมนต์ด้วยครับ ครับผมไม่ได้ลงคลิปนานเลยวิดีโออ่ะวิดีโอหลักกันลงไม่ได้ลงลงแค่วิดีโอ short อย่างเดียว ฝากคอมเมนต์ได้ด้วยคลิปด้วย เจอนี่เดือนนะครับผมฝากคอมเมนต์ในคลิปนี้ด้วยลาก่อนครับ